เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับสงครามในอาณาจักรกระเพาะอาหาร สัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์แห่งการต่อรองบนโต๊ะอาหาร เชอหมาอิ่วเริ่มเบื่อแครอทและบรอกโคลีในจานสลัด ส่วนหมากุ๊กกูก็ประกาศสงครามกับผักทุกชนิดอย่างเป็นทางการ หนูขอไม่กินแครอทได้ไหมคะแม่ วันนี้กินมาเยอะแล้ว เชอหมาอิ่วพยายามต่อรอง ผมอยากกินแต่ไส้กรอกกับขนมปัง หมากุ๊กกูกอดอกแน่น ผมไม่กินผัก พ่อกับแม่พยายามอธิบายถึงประโยชน์ของวิตามินและใยอาหาร แต่ดูเหมือนกำแพงแห่งความเบื่ออาหารของเด็กๆ จะหนาเกินกว่าเหตุผลจะเข้าถึงได้ สุดท้าย มื้ออาหารก็จบลงด้วยการที่เด็กๆ กินแต่ของที่ตัวเองชอบ เหลือผักที่มีประโยชน์ไว้เต็มจาน ก่อนนอน พวกเขายังแอบหยิบขนมคุกกี้ และเยลลี่กินเป็นของหวานส่งท้ายอีกด้วย คืนนั้นท้องของเด็กๆ รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางที่เล็กที่สุด แต่ก็ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนในครอบครัวตื่นขึ้นมาในสภาพที่ตัวเล็กลงเท่ามด พวกเขากำลังยืนอยู่บนทางเดินสีชมพู ที่อ่อนนุ่มและยืดหยุ่นได้เหมือนเยลลี่ ที่นี่คืออาณาจักรกระเพาะอาหารของหมากุ๊กกู ผนังกระเพาะเป็นสีชมพูอ่อน และมีน้ำย่อยที่เป็นกรดอ่อนๆ ไหลผ่านเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ อาณาจักรที่ควรจะสงบสุขนี้ กลับเต็มไปด้วยความโกลาหล พวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ทำจากน้ำตาลและแป้งกำลังสร้างปราสาทคุกกี้ ที่ใกล้จะถล่มลงอย่างสนุกสนาน พวกมันคือเหล่าก๊อบลินขนมหวานจอมซน พวกมันปาเยลลี่ใส่กัน วิ่งเล่นบนกองขนมปัง และทำให้ทั่วทั้งอาณาจักรเหนียวเหนอะหนะไปหมด ในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของอาณาจักร ณ ป่อนปราการห่างภูมิต้านทานที่ควรจะแข็งแกร่ง บัดนี้กลับดูทรุดโทรมและอ่อนแอ พวกเขาเห็นเหล่าอัศวินในชุดเกราะที่ทำจากผักและผลไม้หลากสีสัน นั่งอย่างสิ้นหวัง พวกเขาคือกองทัพอัศวินวิตามินที่สง่างาม เกิดอะไรขึ้น พ่อถามอัศวินบรอกโคลีตนหนึ่งที่นั่งถอนหายใจ พวกเราอ่อนแรงเหลือเกิน เพราะเจ้าของอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้อัญเชิญเราเข้ามาเลย พลังงานทั้งหมดจึงตกไปอยู่กับพวกก๊อบลินขนมหวาน ทันใดนั้น ปราสาทคุกกี้ที่พวกก๊อบลินสร้างก็เกิดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แย่แล้ว ปราสาทน้ำตาลกำลังถล่ม อัศวินแครอทตะโกน ถ้ามันถล่มลงมา มันจะสร้างภาวะอาหารไม่ย่อย ที่จะทำให้ทั้งอาณาจักรต้องปั่นป่วนไปอีกนาน ครอบครัวนักผจญภัยรู้ทันทีว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่าง เราต้องสร้างสมดุลให้แก่อาณาจักรนี้ แม่ประกาศ ภารกิจแรกคือการอัญเชิญเหล่าอสุรินให้กลับมามีพลังอีกครั้ง แต่จะทำได้อย่างไรในเมื่อพวกเขาไม่มีผักจริงๆให้กิน เราต้องใช้ความตั้งใจ เชอไหมอิ่วนึกขึ้นได้ เราต้องจินตนาการถึงรสชาติและคุณประโยชน์ของพวกเขา ทุกคนในครอบครัวจึงหลับตาลง แล้วเริ่มนึกถึงความหวานกรอบของแครอท ความสดชื่นของมะเขือเทศ และพลังสีเขียวของบรอกโคลี พ่อกับแม่ช่วยกันเล่าถึงประโยชน์ของวิตามินแต่ละชนิดด้วยความกระตือรือร้น แล้วเท้าๆปาฏิหาริย์ก็บังเกิด ทุกครั้งที่พวกเขาจินตนาการถึงผักและผลไม้ด้วยความตั้งใจจริง ร่างของเหล่าอัศวินวิตามินก็จะสว่างไสวและกลับมาแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย เมื่อกองทัพอัศวินวิตามินกลับมามีพลังเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ภารกิจต่อไปคือการรื้อถอนปราสาทคุกกี้ที่ใกล้จะถล่มลงมา แต่เหล่าก๊อบลินขนมหวาน ก็ออกมาขัดขวาง อย่ายุ่งกับปราสาทของพวกเรา ก๊อบลินหัวหน้าตะโกน หมากุ๊กกูไม่ได้เข้าไปต่อสู้ แต่เขากลับเดินเข้าไปหาเหล่าก๊อบลินแล้วพูดว่า พวกนายไม่ต้องไปไหนหรอกนะ เขากล่าว แต่พวกนายต้องช่วยพวกเราสร้างอาณาจักรที่แข็งแรงกว่านี้ เขาได้เรียนรู้จากบทเรียนก่อนๆแล้วว่า การทำลายไม่ใช่คำตอบเสมอไป เขาจึงเสนอแผนการที่ชาญฉลาด เรามาสร้างหมู่บ้านขนมปังโฮลวีตที่แข็งแรงกันดีกว่า และพวกนายก็มาเป็นหน่วยพลังงานด่วน คอยให้พลังเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยมากๆไงล่ะ เหล่าก๊อบลินขนมหวาน เมื่อได้ยินว่าจะได้มีหน้าที่ที่สำคัญ และยังได้สร้างของอร่อยๆอยู่ด้วย ก็ดีใจและยอมร่วมมือโดยดี ดังนั้น ปฏิบัติการสร้างสมดุลครั้งยิ่งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น เหล่าอัศวินวิตามินใช้พลังใยอาหาร สร้างโครงสร้างที่แข็งแรงให้แก่อาณาจักร ในขณะที่เหล่าก๊อบลินขนมหวาน ก็ใช้พลังงานน้ำตาลสร้างความสุขและความกระฉับกระเฉง ในปริมาณที่พอเหมาะ ปราสาทคุกกี้ที่อันตรายถูกรื้อถอน แล้วสร้างขึ้นใหม่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสำรองที่มั่นคงและมีประโยชน์ เมื่ออาณาจักรกระเพาะอาหารกลับมาสมดุลและแข็งแรงอีกครั้ง ราชาจุลินทรีย์ผู้มีปัญญาและเป็นกลาง ก็ปรากฏตัวขึ้นมา ยอดเยี่ยมมาก พวกเจ้าได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดแล้ว ร่างกายที่ดีไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่คือการสร้างสมดุลให้กับทุกสิ่ง ทุกคนตื่นขึ้นมาในวันใหม่ วันนี้ที่โต๊ะอาหาร มีเมนูสลัดและอกไก่ย่างวางอยู่ หมากุกูมองไปที่ชามสลัดของเขา เขายิ้ม แล้วก็ตักบรอกโคลีเข้าปากเป็นคำแรก อัญเชิญอัศวินเขียวเข้าประจำการ เขาพูดอย่างขึงขัง เชอหมาอิ่วหัวเราะ แล้วก็ตักแครอทเข้าปากตาม หน่วยสอดแนมสีส้มพร้อมรบ พ่อกับแม่มองหน้ากันแล้วยิ้มออกมาอย่างมีความสุขที่สุด และในวันนั้น พวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า การกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่คือการสร้างกองทัพที่แข็งแรงและสมดุลให้กับอาณาจักรที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ร่างกายของเราเอง
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ AI ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ